สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับ เป็นประเด็นดราม่านะครับ เรื่องโฉนดที่ดิน เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ สาวพอลลี่โดนด่ายับ หลังพูดแบบนี้ ลั่นยังไม่คืนโฉนดบอสบิ๊ก เพราะว่าเหตุผลแบบนี้ ป๊าดพี่น้องมันมีประเด็นอีหยังอีกเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับ สืบเนื่องมาจากนะครับ ประเด็นเรื่องคดีที่ดินนั่นแหละครับพี่น้องที่บอสบิ๊กเพิ่นชนะคดี แต่ FC ก็ยังสงสัยยังคาใจว่า เอ้าแล้วโฉนดคือยังบ่ได้คืนนะครับ สาวพอลลี่เป็นหยังคือยังบ่คืนโฉนดให้ทางบอสบิ๊ก หลังจากนั้นนะครับดราม่าเดือดเกิดขึ้นทันทีเพราะว่าทางคุณป้าจอจานเนาะครับ พี่สาวของทางสาวพอลลี่เพิ่นได้ออกมาฟาดกับชาวเน็ตนะครับ เรียกได้ว่างานนี้ก็น่าแตกยับเลยนะครับ เพราะว่าทางคุณป้าจอจานเพิ่นบอกว่า โฉนดคืนตั้งแต่วันที่ศาลตัดสินแล้วจ้า จบบ่นะครับ ออกมาฟาดอย่างมั่นใจบอกว่าโฉนดคืนให้บอสบิ๊กตั้งแต่มื้อที่ศาลตัดสินแล้ว จบบอพวกเจ้านะครับชาวเน็ตนะจบบอประมาณเนี่ยพี่น้อง แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ สาวพอลลี่น้องสาวแท้ๆออกมาพูดคนละแบบกัน เพราะว่าสาวพอลลี่เพิ่นบอกว่า ยังบ่ได้คืนโฉนดให้ทางบอสบิ๊กสาเหตุเพิ่นก็มีเหตุผลพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็วุ่นๆไวๆนะครับหลายๆอย่างอยู่อีกอย่างหนึ่งเพิ่นบอกว่าเพิ่นเพิ่งกลับถึงบ้านหลังสีดเพิ่นก็เลยยังบ่ได้คืนโฉนดให้แต่นะครับ เตรียมที่จะส่งคืนให้เร็วๆนี้ประมาณเนี่ยพี่น้อง เพราะว่าทางเพจอีหลาสาวนาเพิ่นได้ออกมาโพสต์ไว้แบบนี้ครับ บอกว่าเกิดกระแสความสับสนในโซเชียลหลังข้อมูลการคืนโฉนดที่ดิน ขออภัยครับ หลัง ข้อมูลการคืนโฉนดที่ดินขัดกันเอง โดยทางด้านป้าจอจานระบุว่ามีการคืนโฉนดไปแล้วตั้งแต่วันที่ศาลตัดสิน แต่นะครับ สาวพอพอหรือว่าสาวพอลลี่นะครับ ออกมาโพสต์ชี้แจงว่ากำลังเร่งดำเนินการรวบรวมเอกสารเพื่อส่งคืนให้เร็วที่สุด นั่นก็คือสรุปยังบ่ได้คืนโฉนดให้เพราะว่าเพิ่นกำลังรวบรวมแล้วก็บอกว่าสิรีบส่งให้คืนให้เร็วที่สุดนะครับบ่แม่นว่าสิบ่คืนครับ แต่สิคืนให้เร็วๆนี่ล่ะ ประมาณนี้เนาะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟัง พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ